New Yaris Cross โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ คันที่อยู่ตรงหน้านะครับ ตอนนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ เราจะลงกับตัวชุดแต่งของค่ายเตอร์สตูดิโอนะครับ มาในชื่อรุ่นของเขาก็คือรุ่น Drive หกแปด นะครับผม กับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเช้าเกือบจะเที่ยงเที่ยงแล้วนะครับผม กับบรรยากาศสดชื่นที่สวนหย่อมของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เราเปิดนะครับกับมุมด้านท้ายอีกเช่นเดิมนะครับผมเป็นมุมที่สวยงามแล้วก็ลงตัวที่สุดนะครับสำหรับตัว New Yaris Cross ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อให้เห็นตัวรายละเอียดแล้วก็มิติสำหรับตัวชุดแต่งนะครับ เวลาเราแต่งเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตายังไงนะครับ เพื่อนๆจะได้นำข้อมูลนะครับ ไปประกอบการตัดสินใจสำหรับแต่งรถของเพื่อนๆเองนะครับผม นี่เลยครับกับมุมด้านหลังนะครับผม มิติแบบสมส่วนแล้วก็สปอร์ตดู ดูเรียบหรูเรียบร้อยนะครับผมไม่ดูเลอะเทอะนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันกับตัวสเกิร์ตหลังนะครับ เนื่องจากว่าตัวสไตล์คอร์สนะครับจะเป็นรถสไตล์ที่มีการยกสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ชายล่างทั้งหมดจะจากรถเดิมๆนะครับ จะเป็นตัวสีดำด้านอยู่แล้ว ดังนั้นตัวสเกิร์ตนะครับ จะดีไซน์ให้ลายเส้นลงตัวกับตัวรถให้มากที่สุด ดังนั้นจึงจะเป็นรอบคันสีดำด้านนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการใส่ลายเส้นเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นนี่เลยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีการเล่นลายเส้น มีการเล่นครีบนะครับผม แล้วก็เสริมกับตัวลายเส้นที่เป็นตัวสีบอล ซึ่งสีบอลนี้ก็จะเป็นสีบอลเงานะครับ ทำให้ตัวสเกิร์ตด้านหลังดูโดดเด่นขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย และนี่ก็คือรุ่น Drive หกแปด นะครับ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์คลิปสีแดง ซ้ายขวาแบบนี้ สำหรับตัวสเกิร์ตมันจะครอบตัวทับทิมตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ diffuser นะครับใส่เข้ามาอย่างสวยนะครับทำให้ตัวมิติด้านหลังคือดูดีขึ้นอย่างมาก ตรงกลางก็จะมีตะแกรงด้วยนะครับสำหรับตัวท่อจริงนะครับ ในเซตเองเราจะมีตัวสวมปลายท่อให้แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะพ่นเป็นสีดำเงาให้เรียบร้อยดูมิติที่เรียบร้อยนะครับ ไปชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นชิ้นที่ มี เอฟ ซี ถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือตัวสปอยเลอร์นั่นเองนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ซึ่งเวลาเราใส่กับตัวรถที่มีหลังคาดำแล้วเข้า เข้ากันค่อนข้างดีมากๆ แต่ว่าสำหรับคันไหนที่เป็นตัว สีล้วนหมดก็ใส่ก็จะมีมิติที่ ขับขึ้นมาอีกนะครับผมสวยงามเช่นกัน นี่นะครับจะมีการเป็นเซาะร่องอยู่ตรง ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี บ่าต่ำลงตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีลักษณะลายเส้นที่เป็น เพียวแหลมแบบนี้นะครับ ใส่แล้วลงตัวครับสำหรับตัวสปอยเลอร์ตัวนี้ ชิ้นต่อไปเราไปดูกันเลยนะครับ กับตัวสเกิร์ตข้าง นี่เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ แล้วก็เพิ่มลายเส้นเข้ามาทำให้ตัว มิติด้านข้างของตัวรถสวยงามขึ้นอย่างเยอะนะครับ มาเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆถอยมาชมมุมกว้างๆอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือจะเป็นภาพรวมของตัวสเกิร์ตหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมด้านหน้ากันต่อเลยครับ ด้านหน้าก็จะเพิ่มมิติให้กับตัวรถดูโดดเด่นแล้วก็หล่อขึ้นนะครับผมกับตัวสเกิร์ตหน้านะครับ แบบนี้ เป็นสีดำด้านนะครับผม แล้วก็มีการ ตัดลายเส้นที่เป็นตัวสีบรอนซ์นะครับ แบบนี้นะครับ บอลนี้ก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงานะครับ แล้วก็มีคลิปสีแดงวิ่งซ้ายขวา พร้อมกับโลโก้ Drive หกแปด ซึ่งจะเป็นการการันตีงานแท้นะครับ ส่วนด้านข้างของตัวสเกิร์ต ก็จะมีการดีไซน์ที่เป็นลายเส้นแบบลักษณะเป็นเขี้ยวแบบนี้พร้อมกับตะแกรงนะครับ ถ้าเรามองกับมุมด้านข้างนะครับ ก็จะได้มีมิติที่ สวยงามแล้วก็หล่อมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมท่านใดที่ ใช้รถไม่ว่าจะเป็นตัว New Yaris Cross นะครับอย่างคันด้านหน้านะครับ หรือว่าจะเป็น Yaris Ativ หรือเป็นรถ รุ่นใดๆนะครับ ถ้าสนใจข้อมูลในการแต่งรถนะครับ สามารถทักเข้ามาปรึกษาพัตตาได้เลยนะครับ ข้อมูลในการติดต่อทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ กับการรีวิวชุดแต่งของ New Yaris Cross ตัวใหม่ล่าสุด กับรุ่น Drive หกแปด นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ